สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมีน Pisces ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ The High Priestess เด็กถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วย 10 ไม้เท้า The Sun Temperance เด็กถือดาบ The Emperor 1 ถ้วย 4 ถ้วย ตัวตนช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะชอบนอนดึก หรือนอนในช่วงเวลาที่คนเขาไม่นอนหรือพักผ่อนกัน อาจจะอ่านตำรับตำรา หรืออ่าน คู่มือหรือศึกษาอะไรที่เพิ่มเติม อย่างหนัก แล้วก็มีความมุ่งมั่นอย่างสูง ทำอะไรช่วงนี้ค่อนข้างจะพยายาม ทำให้ได้คะแนนเยอะหรือให้ได้งานที่ดี ได้ผลงานที่ดีออกมา การเรียนการศึกษา ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยุ่ง เป็นช่วงที่จะต้องมุ่งมั่นขยันมากๆ จะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่ม หาคนติว หรืออาจจะไปเรียนติวเพิ่มเติม หรืออาจจะมีการค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อเตรียมส่งงานส่งการบ้าน หรืออาจจะเตรียมตัวสอบในอนาคต สาขาวิชา คณะ สายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การบริหาร การจัดการ วิทยาการจัดการ หรืออาจจะเป็นสาขาวิชาที่ชอบ ที่มุ่งมั่นตั้งใจตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่าจะต้องเรียนหรือศึกษา การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะเป็นกะ หรือจะอาจมีการแบ่งช่วงเวลาการทำงาน หรืออาจจะเป็นงานระยะ สั้นๆ หรืองานเป็นจ็อบเป็นโปรเจกต์ ก็ค่อนข้างจะเป็นงานที่จะต้อง ทำแบบ รวดเร็ว ทำแล้วเป็นชิ้นงานขนาดใหญ่ หรือทำงานล่วงเวลา หรือทำงานเกินเวลา หรือเป็นงานที่ จะต้องอาศัยระยะเวลาอันสั้นและทำให้เสร็จโดยเร็ว ชิ้นงานส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างจะต้องเป็นงานที่เห็นเป็นรูปธรรม เป็นผลงานที่ดี อาจจะค่อนข้างเป็นงานที่สวยงามดูดี การงานอาชีพที่ทำอยู่ หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวางแผน นักวิชาการ นักจัดการงานทั่วไป นัก ธุรการพนักงานธุรการเสมียน ผู้สื่อข่าว นักอ่านข่าวพิธีกร นักบรรยาย นักพากย์ ผู้กำกับ นักเขียนบท นักแปลนวนิยาย นักการแสดง อาจจะเป็นศิลปินดารานักร้อง หรืออาจจะเรียนจบสาขาวิชาอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงาน แต่งานที่ทำอยู่เป็นงานที่มีใจรักใจชอบ การเงิน เงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะรับจากงานประจำหรือเงินประจำหรือมีบางส่วนที่รับเป็นงวดเป็นก้อน ส่วนใหญ่แล้วก็เพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็ยังไม่มีเหลือเก็บ อาจจะมีการใช้จ่ายในการ ทำงานที่จะต้องสำรองไปก่อน หรืออาจจะเอาไปซื้อของสวยงามที่จำเป็นในการทำงาน หรือทำให้บุคลิกภาพดูดี ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง แล้วก็ช่วงนี้ไม่มีโชคจากการลงทุนไม่ควรจะเสี่ยง แล้วก็ไม่ควรจะลงทุนทำกิจการอะไรที่นอกเหนือจากทำอยู่ประจำ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการนอนผิดเวลา หรือนอนไม่ตรงเวลา หรืออาจจะนอนในช่วงเวลาที่ไม่ควรจะนอนหรือพักผ่อน แล้วก็พยายามปล่อยวางเมื่อถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อน ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางทางน้ำอาจจะมี ในระยะใกล้ๆ บ่อยครั้ง เนื่องจาก การทำงานหรือเนื่องจากจะต้องไปท่องเที่ยวก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ ความรักคนโสด ช่วงนี้อาจจะพบเจอคนที่ดูดีมีเสน่ห์คุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน หรืออาจจะดู ค่อนข้างที่มีเสน่ห์พูดจาดี พูดจาหวานหู หรือพูดจาดูอบอุ่น หรือการแสดงออกที่ดูอบอุ่นดูดี หรืออาจจะหน้าตาหล่อเหลาหรือสวยงาม อาจจะเจอกันระหว่างการเดินทาง โดยทางน้ำหรือสถานที่ใกล้น้ำ อาจจะไปติดต่องานหรือไปท่องเที่ยวหรือไปพักผ่อน ยังไม่ได้คบหากันอาจจะปิ๊งปังเฉยๆ ถ้าจะคบหากันให้ดูๆกันไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสดยังรักกันดีรักหวานชื่น ยังพูดคุยพบปะเจอหรืออยู่ด้วยกันเหมือนคนแบบที่เพิ่งเคยรักกันหรือเพิ่งรักกัน ยังคงดูดี แล้วก็ ยังพยายามปรับตัวเข้าหากัน พยายามแก้ไขปัญหาในเรื่องนิสัยของกันและกันอยู่